โอเคครับก็สวัสดีท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านทุกๆท่านนะครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปการออมเงินในหุ้น คลิปแรกของผมนะครับ ซึ่งจะใช้วิธีการหรือว่าหลักความคิดที่ได้มาจากเกมครับ เกมฟุตบอลออนไลน์ ฟีฟ่าออนไลน์สี่นั่นเองครับผม ซึ่งตอนนี้นะครับตลาดหุ้นลงมาครับ อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบสอง จุดนะครับ ก็เมื่อ หนึ่งถึงสอง วันนี้นะครับ หุ้นได้ตกไปอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบถึงห้าสิบห้า จุดนะครับ ซึ่งเป็นการร่วงที่หนักที่สุดในรอบหลายปีเลยนะครับ แบบว่าลงวันเดียวลงมาที่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบห้า จุดเลยครับ ในวันนี้นะครับผมก็เลยจะทำการออมหุ้นนะครับ หรือว่าซื้อหุ้นเก็บไว้นั่นเอง เพราะว่าราคามันตกลงมาอย่างมากเลยนะครับ และก็มีแนวโน้มที่จะตกลงมากกว่านี้นะครับ อย่างเช่นหุ้นปตทนะครับผม หุ้นปตทตอนนี้มีสงครามการค้าอยู่นะครับ ส่งผลให้หุ้นปตทนะครับ ตกลงอย่างมากเลยครับ จากราคา สี่สิบหก สี่สิบแปด บาทนะครับ ตอนนี้ตกมาอยู่ที่ สามสิบ บาท หรือว่า ยี่สิบแปด บาทเลยนะครับผม แล้วก็หุ้นในตลาดหลายๆตัวนะครับ ตอนนี้ก็ราคาตกลงหมดเลยครับ เหตุผลก็มาจากเชื้อโควิดครับ หรือว่าโคโรนานั่นเอง เพราะตอนนี้เชื้อไวรัสกำลังแพร่ไปทั่วโลกแล้วนะครับ ผมก็เลยคิดว่าโอกาสนี้แหละครับ ที่เราจะทำการออมหุ้นครับผม เพราะว่าจะได้หุ้นดีๆราคาถูกนะครับ อย่างเช่นปตทนั่นเอง ตกมาอยู่ที่ ยี่สิบเก้า บาทเองครับ ราคามันอาจจะตกลงมากกว่านี้นะครับ ถ้าหากเชื้อไวรัสยังแพร่กระจายอยู่นั่นเอง แต่ถ้าหากควบคุมได้หรือว่าสงครามการค้าหยุดแล้วนะครับ ราคามันมีสิทธิ์ที่จะขึ้นไปมากกว่านี้นะครับผม เพราะฉะนั้นวันนี้ผมจะมาออมหุ้นกันนะครับ ซึ่งหุ้นปตทตัวนี้นะครับ ผมได้ทำการซื้อไปแล้วนะครับ ก่อนหน้านี้นั่นเอง ที่อัดคลิปนั่นเอง จำนวน ห้าสิบ หุ้นนะครับ ผมได้มาที่ราคา ยี่สิบเก้าจุดห้าห้า บาทนะครับ ตอนนี้ราคาพุ่งขึ้นไปอยู่ที่ ยี่สิบเก้าจุดเจ็ดห้า นะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะมาทำการซื้อต่อนะครับ เป็นหุ้นปตทนั่นเอง ก็ไปที่หน้าต่างนี้เลยครับ My Menu ครับ แล้วก็ทำการฝากเงินนะครับ ผมจะทำการซื้อไม่มากนะครับ เพราะว่าก็การเสี่ยงการขาดทุนอยู่นะครับ เพราะยังไม่รู้นะครับว่ามันจะไปในทิศทางไหนนั่นเอง ซึ่งตอนนี้ราคามันก็ถูกอยู่นะครับ ถ้าเราไม่ซื้อตอนนี้แล้วเผลอๆราคามันขึ้น แล้วก็จะมาเสียได้ตอนหลังนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็เลยคิดว่าซื้อไว้ก่อนดีกว่าครับ ถ้าราคามันตกลงอีกก็ค่อยซื้อเก็บมาอีกครับ แต่ถ้าเกิดว่ามันไม่ตกแล้วเราก็จะได้กำไรเลยนะครับ ก็มาเติมเงินเข้าสู่พอร์ตหุ้นกันเลยครับ ผมจะทำการซื้ออีก สองพัน นะครับ ก็คือสรุปวันนี้ผมซื้อไป สี่พัน บาทนะครับผม ก็ตรงนี้ใส่รหัสพินนะครับ กดตกลงได้เลยครับ วิธีการเติมเงินก็ง่ายมากๆเลยนะครับ ของกสิกรนั่นเอง แค่กรอกจำนวนเงินที่เราต้องการเติมเข้าไปครับ กรอกจำนวนเงินเสร็จแล้วก็ให้เราทำการกดตกลงครับ แล้วก็กดยืนยันอีกครั้งครับผม เสร็จแล้วเป็นการเติมเงินที่ง่ายมากๆเลยนะครับ ตอนนี้ผมก็ลงทุนไป สี่พัน บาทนะครับสำหรับวันนี้นั่นเอง ก็เดี๋ยววันหน้าจะมาลงทุนเพิ่มอีกนะครับ แต่ในวันนี้ก็ลงทุนไป สี่พัน ก่อนนะครับ มาเอาหุ้นปตทครับ ตอนนี้ราคาอยู่ที่ ยี่สิบเก้าจุดเจ็ดห้า บาทนะครับ แล้วก็ยังมีหุ้นหลายตัวนะครับ อย่างเช่น K-Bank นะครับ K-Bank ราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ด บาทนะครับ ราคาหุ้น K-Bank ตัวนี้นะครับ ราคาเกือบ สองร้อย บาทเลยทีเดียวนะครับ แต่ตอนนี้ตกมาเหลือแค่ หนึ่งร้อยเจ็ด บาทเองครับ โคตรถูกเลยครับ และนอกจากนั้นนะครับ ก็ยังมีหุ้นอีกหลายๆตัวตกลงมานะครับ อย่างเช่นหุ้น เอ โอ ที นะครับ เป็นหุ้นสนามบินนั่นเอง จากราคา หกสิบ กว่าบาทนะครับ หกสิบหก บาทนั่นเอง ตกมาที่ หกสิบเอ็ด บาทนะครับ อันนี้ก็ตกไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ แล้วก็มีหุ้นต่างๆนะครับ อย่างเช่น ซี พี โอ ครับ Tisco Major Major นี่เป็นหุ้นโรงหนังนะครับ ผมไม่อยากซื้อนะครับหุ้นตัวนี้ เพราะว่าทุกวันนี้คนเราไม่ค่อยเข้าโรงหนังกันแล้วนะครับ โอเคครับ ก็มาเริ่มทำการซื้อหุ้นกันเลยครับ กดไปที่ Buy Sell เมนูที่สองนะครับ แล้วก็มาหน้าต่างนี้นะครับ มันจะมีอยู่ข้างบนนะครับ อย่างเช่น Buy กับ Sell นะครับ กดเป็น Buy นะครับ แล้วก็จำนวน Volume ตัวนี้ก็คือจำนวนที่เราจะซื้อหุ้นนะครับ ว่าเราซื้อกี่ตัวนั่นเอง แปดสิบ หุ้นนะครับผม แปดสิบ หุ้นนั่นเอง แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นจำนวนราคานะครับ ว่าเราจะซื้อราคาที่เท่าไหร่นั่นเอง ผมจะซื้อที่ ยี่สิบเก้าจุดห้าศูนย์ นะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นรหัสพินนะครับ ในการซื้อขายนั่นเอง เมื่อเราทำการกรอกข้อมูลเสร็จแล้วนะครับ ให้เราทำการกดคำว่า buy ได้เลยนะครับ เสร็จแล้วผม แล้วมันก็จะตั้งทำการซื้อขายอยู่นะครับ อันนี้นั่นเอง ถ้าทำการซื้อขายเสร็จแล้วนะครับ มันจะขึ้นว่า เอ็ม ซี แบบนี้นะครับ มันก็คือแมทกันนั่นเอง แมทกับคนขายนั่นเอง แล้วก็จะได้จำนวนหุ้นมานะครับ ตอนนี้ก็รอครับว่าเราจะได้หุ้นตอนไหนนะครับ ผมซื้อไป แปดสิบ หุ้นนะครับ เมื่อกี้นั่นเอง ตรงนี้นั่นเอง โอเคครับ ก็เดี๋ยวรอมันแมทกันนะครับ ถ้ามันแมทกันเมื่อไหร่เราก็จะได้หุ้นมานะครับจำนวน แปดสิบ หุ้นนั่นเอง แปดสิบ หุ้นบวก ห้าสิบ หุ้นที่ผมซื้อไปนะครับ ก็จะเป็นประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ หุ้นนะครับ ที่ผมถืออยู่นั่นเอง ประมาณนี้เลยครับผม ซึ่งการเปิดคำสั่งซื้อหุ้นนะครับ ถ้ามันยังไม่ทำการแมทกันนะครับ เราสามารถมาแก้ไขได้นะครับ โดยไปที่เมนูที่สามนะครับ ตรงนี้นั่นเอง นี่ครับ อันแรกนะครับ มันยังไม่ทำการแมทกันนั่นเอง เราก็สามารถทำการแก้ไขได้นะครับ โดยการกดแชร์นั่นเอง เราสามารถมาตั้งค่าใหม่ได้นะครับ ว่าเอากี่หุ้นนั่นเอง ผมขอเป็น ห้าสิบ นะครับ จะได้บวกกับของเก่าเป็น หนึ่งร้อย หุ้นพอดีนั่นเอง แล้วก็ทำการใส่พินครับ เมื่อเราทำการเปลี่ยนแปลงแล้วนะครับ ก็สามารถกด confirm ได้เลยครับ นี่ครับ ตอนนี้ผมเปลี่ยนแปลงเป็น ห้าสิบ แล้วนะครับ สามารถเข้ามาเปลี่ยนแปลงได้ตลอดนะครับ ถ้ามันยังไม่ match กัน แต่ถ้ามัน match แล้วไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้นะครับ อย่างเช่นแบบนี้นั่นเอง ประมาณนี้นะครับผมตอนนี้ก็รอคิวซื้ออยู่นะครับ ซึ่งเมื่อผมปรับจำนวนมาอยู่ที่ห้าสิบหุ้นนะครับจากที่แปดสิบสี่หุ้นเมื่อกี้นะครับ เงินผมก็เลยเหลืออยู่ที่ หนึ่งพัน บาทนะครับ หนึ่งพัน ตัวนี้ผมจะนำไปซื้อหุ้นตัวอื่นนะครับเพื่อที่เป็นการกระจายความเสี่ยงนะครับเพราะว่าถ้าซื้อตัวเดียวถ้ามันขาดทุนมาเงินเราก็จะหมดเลยนะครับ โอเคครับก็จำนวนเงิน หนึ่งพัน บาทนี้นะครับผมจะมาทำการซื้อหุ้น True นะครับ หุ้น True ตัวนี้นั่นเอง กดไปที่ True นะครับแล้วก็กด Buy and Sell นั่นเอง จำนวน volume ก็คือจำนวนหุ้นนะครับผมจะซื้ออยู่ที่สามร้อยหุ้นนะครับ ราคาเอาเป็น สามจุดหนึ่งสอง บาทนะครับ จำนวนเงินเก้าร้อยสามสิบหกบาทนะครับในการซื้อสามร้อยหุ้นนั่นเอง ก็ตอนนี้มันก็เปิดรับ ซื้ออยู่นะครับอยู่ที่ สามจุดหนึ่งสอง บาทนั่นเอง ประมาณนี้นะครับผมสำหรับวิธีการซื้อหุ้นนะครับ ก็ไม่ได้ซับซ้อนหรือว่ายุ่งยากอะไรเลยนะครับสำหรับวิธีการซื้อขายหุ้นนั่นเอง เพียงแค่นี้เองครับแล้วก็สามารถซื้อขายได้นะครับเป็นอะไรที่โคตรง่ายเลยครับ โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณเท่านี้นะครับ ก็ช่วงนี้เป็นช่วงที่หุ้นกำลังตกนะครับใครที่สนใจจะลงทุนก็ ศึกษาข้อมูลดูเยอะๆนะครับไม่จำเป็นต้องทำตามผมก็ได้นะครับเพราะว่าการลงทุนมีความเสี่ยงนะครับสามารถทำให้ขาดทุนได้เลยนั่นเอง ก็สาเหตุที่ผมเข้ามาลงทุนนะครับผมก็ใช้แนวคิดมาจากเกมออนไลน์ครับ ชื่อเกมว่า FIFA Online สี่ นั่นเองครับผม ซึ่งผมจะเปรียบเทียบหุ้นเป็นนักเตะในเกมนะครับ อย่างเช่นหุ้นปตท.นะครับที่ราคาตกมานั่นเอง ผมก็จะเทียบเป็นนักเตะในตำนานนะครับที่อยู่ในเกม FIFA Online สี่ นั่นเอง ตลาดการซื้อขายนักเตะกับตลาดหุ้นมันคล้ายๆกันเลยนะครับมีขึ้นมีลงนั่นเอง ซื้อตอนราคายี่สิบเก้าบาทยังดีกว่าไปซื้อตอนราคาหกสิบกว่าบาทนะครับ ถ้าขาดทุนแล้วก็ขาดทุนไม่เยอะนะครับแต่ถ้าฟลุกได้กำไรนะครับแล้วก็จะได้กำไรเยอะพอสมควรเลยนะครับผมก็โอเคครับก็สำหรับคลิปวันนี้ก็มีประมาณเท่านี้นะครับแล้วเจอกันอีกทีคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมครับผม